อีกหนึ่งสถานที่ค่ะเมื่อพูดถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เรือนจำคือสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นการแพร่ระบาดที่รวดเร็ว แล้วก็มักจะมียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยจำนวนมาก ก็ด้วยสถานที่อยู่นะคะ รวมไปถึงการใช้ชีวิตในนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะแออัดค่ะ ทางเรือนจำกลางจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ จึงได้มีการวางมาตรการนะคะ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ให้กับผู้ต้องขังราชทัณฑ์แล้วก็ญาติของผู้ต้องขังด้วยค่ะ นายบุญช่วยหอมยามเย็นนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ พร้อมกับคณะทำงานนะคะ ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามนะคะ แผนการดำเนินงาน เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เรือนจำกลางจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โดยได้มีทางสาธารณสุขจังหวัด ป้องกันจังหวัด แล้วก็ตำรวจภูธรนะคะ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปร่วมฟังแผนการปฏิบัติงาน แล้วก็ประเมินความพร้อมด้วยค่ะ
ค่ะ โดยทางเรือนจำจังหวัดกำแพงเพชรมีผู้ต้องขังทั้งสิ้น 3,190 คน การรับตัวผู้ต้องขังแรกเข้าจะมีการตรวจสอบซักประวัติ มาตรการคุมเข้ม วัดอุณหภูมิ โดยกักตัวระยะแรกนะคะ 7 วันค่ะ ส่วนระยะที่2เนี่ยจำนวน 21 วันก่อนเข้าเรือนพักปกติ ทุกคนมีห้องแยกฟื้นฟูผู้ป่วยค่ะ อาคารกักกันโรคมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานหน้าที่นะคะที่แบบมีกลุ่มเสี่ยงเนี่ย เช่น พาผู้ต้องขังไปรับการตรวจโรคที่โรงพยาบาล ทางเรือนจำจะไม่ให้เข้ามาในยังแดน กักขังผู้ต้องขังอย่างเด็ดขาดค่ะ ซึ่งเป็นมาตรการเข้มข้นของเรือนจำกำแพงเพชรค่ะ